อ่างทองอาจถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อ่างทองมีสส2คนแบ่งออกเป็น2เขตเลือกตั้ง ครองบัลลังก์ของทั้งสองเขตเลือกตั้งโดยสองพี่น้องสกุลปริศนานันทกุลนะครับครองบัลลังก์อย่างต่อเนื่องในการเลือกตั้งมา 3-4 ครั้งนะครับคนพี่เนี่ยเข้าสู่เขตการเลือกตั้งที่1แทนบิดาของตนเองบิดาของปริศนานันทกุล ทั้งสองพี่น้องเนี่ยได้เป็นสสมาตั้งแต่ปี 2529 ในสังกัดของพรรคชาติไทยชาติไทยพัฒนาเรื่อยมานะครับและก็ลูกทั้งสองก็เข้าสู่สังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาด้วยเช่นกันนะครับ ลูกคนแรกเนี่ยเข้าสู่สนามและได้เป็นสสเนี่ยก็ปี 2550 ในขณะที่ลูกคนที่สองเนี่ยได้เป็นสสปี 2554 และทั้งสองพี่น้องนะครับก็ครองบัลลังก์อ่างทองทั้งสองเขตเลือกตั้งเลยมาและครองอย่างแนบแน่นนะครับคะแนนเสียงอัดแน่นอย่างยิ่งดูได้จากการเลือกตั้งปี 2566 นะครับเขตหนึ่งคนพี่เนี่ยก็ได้ไปคะแนนเสียงได้ถึง 52 เกือบ 53% นะครับคือ 44,000 กว่าคะแนนในขณะที่คนน้องนะครับเขต2เนี่ยได้ไป 55 กว่าเปอร์เซ็นต์ 47,000 กว่าคะแนนพูดง่ายว่ารวมคะแนนของคู่แข่งทางการเมืองทั้งพรรคผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนะครับบวกกับผู้สมัครของพรรคก้าวไกลที่ได้อันดับ 3 ในปี 2566 เนี่ยทั้งสอง ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยและของพรรคก้าวไกลเนี่ยรวมกันนะครับยังไม่ ได้3 ใน 4ของคะแนนที่สองพี่น้องได้กันเลยนะครับดังนั้นถ้ามองในแง่นี้สีน้ำเงินของภูมิใจไทยยังครองพื้นที่อ่างทองแต่การเลือกตั้ง 2569 มันจะเป็นไปอย่างนั้นจริงๆหรือนะครับนี่คือสิ่งที่น่าวิเคราะห์อย่างยิ่งเพราะคะแนนความนิยมต่อพรรคการเมืองนะครับแม้ว่าในเรื่องของเขตเลือกตั้งเลือกสสเนี่ยสองพี่น้องจะได้รับเสียงอย่างหนาแน่นอยู่ตลอดเวลาแต่เสียงของพรรคที่สองพี่น้องสังกัดเนี่ยได้น้อยมากเลยนะครับก็คือในปี 2566 เนี่ยสองพี่น้องเนี่ยได้คะแนนเสียงให้ภูมิใจไทยเพียงแค่ 5 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น5 ครึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือน้อยที่สุดเลยนะครับแต่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปที่พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลชั่วคราว 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มความนิยมให้กับพรรค ภูมิใจไทยขึ้นไปนะครับจากการสำรวจในการเก็บข้อมูลในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนก็คือเมื่อมีการเลือกตั้งนะครับเมื่อมีการเตรียมตัวการเลือกตั้งแล้วผลปรากฏว่านะครับจากการเก็บข้อมูลเนี่ยพรรคภูมิใจไทยมีความนิยมขึ้นไปนะครับจาก 5.5% เนี่ยขึ้นไปเป็น 23 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าขึ้นสูงทีเดียวนะครับคะแนนความนิยมต่อพรรคการเมืองคือพรรคภูมิใจไทย แต่ที่น่าสนใจก็คือความนิยมต่อพรรคเพื่อไทยลดลงพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี 2566 เนี่ยมีคะแนนนิยมอยู่ 34% นะครับตอนนี้จากการสำรวจในช่วง ไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคะแนนนิยมเหลืออยู่ 11.17% เรียกว่าหายไปถึง 33% ด้วยกันคะแนนความนิยมที่หายไปนี้จะไปอยู่ที่ไหนด้านหนึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่าไปเพิ่มอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับขึ้นไปเป็น 23% ก็คือเพิ่มไปถึง 18% แล้วส่วนที่เหลือล่ะอีกประมาณสัก 15% จะไปอยู่ที่ไหนนี่คาดการณ์ได้เลยนะครับว่าน่าจะกระจายตัวอยู่กับพรรคอื่นๆหรือไปพรรคส้มนะครับพรรคส้มในความนิยมปี 2566 นั้นความนิยมอยู่ที่ 38% นะครับก็เรียกได้ว่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานทั่วประเทศของความนิยมต่อพรรคส้มที่อยู่ 34% แต่คราวนี้จากผลสำรวจนะครับ พรรคส้มเนี่ยความนิยมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเป็น 47.21% คือเพิ่มขึ้นไปนะครับ 8-9% ด้วยกันอันนี้น่าสนใจนะครับว่ามันจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อการเลือกตั้งของอ่างทองการเลือกตั้งของอ่างทองแน่นอนคะแนนความนิยมพรรคส้มที่เพิ่มสูงขึ้นไปเนี่ยแม้ว่าจะเป็นความนิยมต่อพรรคแต่บางส่วนมันก็จะแปลงเป็นคะแนนที่ให้ต่อผู้สมัครในเขตนั้น มันมีคำถามอีกคำถามหนึ่งในการเก็บข้อมูลสำรวจคราวนี้นะครับเขตละ200ตัวอย่างเนี่ยรวมทั้งหมด400ตัวอย่างพบว่านะครับในเขตที่1นะครับซึ่งเป็นเขตที่ผู้พี่ของปริศนานันทสกุลเนี่ยได้คะแนนได้เป็นสสมาตั้งแต่ปี 2550 เนี่ย ผู้ที่ตอบคำถามบอกว่าจะเลือกคนเดิมเพียง 50% เท่านั้นคนเดิมมีความหมายว่าเลือกภูมิสสสังกัดพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลหรือพรรคอื่นๆนะเลือกคนเดิม50อีกนะครับที่เหลือจะมีการแปรเปลี่ยนก็คือเกือบ 50% เนี่ยจะแปรเปลี่ยนไปไหนล่ะนะครับ บอกว่าไปเลือกคนใหม่เนี่ยเขตหนึ่งบอกว่าจะไปเลือกคนใหม่ 22% ในขณะที่นะครับยังไม่แน่ใจอยู่ราวๆ 20% แต่เขตที่2น่าสนใจกว่านะครับเขตที่2บอกว่าจะเลือกคนเดิมอยู่แค่ 18% กว่าๆแต่ถึง 43 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นบอกว่าจะเลือกคนใหม่ดังนั้นเขตที่2เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับ ตรงนี้แหละน่าจับตามองนะครับ เพราะว่าเขตที่2เนี่ยความนิยมต่อพรรคนะต่อพรรคใหม่ๆเนี่ยมีความนิยมที่สูงโดยเฉพาะพรรคส้มนะครับและการที่คนบอกว่าจะเปลี่ยนใจไปเลือกคนใหม่ไม่เลือกคนเดิมเนี่ยถึง 43% มันน่าหวาดหวั่นจริงๆนะครับดังนั้นผมคิดว่า พรรคที่มีโอกาสในการเบียดขับกับสองพี่น้องแห่งปริศนานามสกุลครั้งนี้นะอันดับแรกเลยก็คือพรรคส้มจากเขตที่2อันดับที่2ก็คือพรรคส้มในเขตที่1แต่ที่แน่ๆความนิยมของพรรคส้มนะเมื่อสำรวจจากตัวแทนอ่างทองชี้ว่า ความนิยมของพรรคส้มที่ผมเคยคาดการณ์ว่าจะสูงกว่า 45% เนี่ยตอนนี้ กรณีของอ่างทองขึ้นไปถึง 47% นะครับถ้าความนิยม นะครับโดยทั่วไปเนี่ยของทั้งประเทศขึ้นไปสูงกว่า 40% พรรคส้มเนี่ยทะลุสสบัญชีรายชื่อเกิน50คนนะครับและมีนัยยะว่าสสเขตจากเขตเลือกตั้งเนี่ยก็จะมากไปกว่าเดิมด้วยนะครับเผลอๆอาจจะถึง200ที่นั่งทีเดียวนะครับเมื่อบวกบัญชีรายชื่อก็อาจจะถึง250ที่นั่งอย่าท้านะครับสิ่งที่พรรคส้มอาจเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้อาจารย์โยเล่าให้ฟัง